โอเคครับ วันนี้เราก็มาทำ คิว แอนด์ เอ กันสักที งั้นก็เรามาเริ่ม คิว แอนด์ เอ กันเลยดีกว่า งั้นก็เริ่มที่คนแรกเลยนะครับ คำถามแรกเลยนะครับ จากคุณมิริม คิว แอนด์ เอ ชอบอะไรเป็นพิเศษครับ ผมชอบนมกล่องครับ เพราะว่ามันอร่อยดีสำหรับเรานะ ทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับ ผมทำ YouTube มาเกือบจะสองปีแล้วครับ งั้นก็ต่อที่คนต่อไปเลยครับ งั้นคนต่อไปเลย คนที่สอง คิว แอนด์ เอ จากคุณจิ้งจอกเจ้าเร่ คิว แอนด์ เอ อายุเท่าไหร่คะ อายุสิบห้าครับ ต่ำกว่าคุณหนึ่งปี ยังเป็นน้องอยู่เลย อยากมีผู้ติดตามถึงกี่ซับ ก็ตอนนี้อยากมีมีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน ซับนะครับ ทำไมช่องต้องตั้งชื่อนี้ เป็นชื่อมัสคอตของเรา มัสคอต ชื่อมัสคอตของตัวเรานะครับคือน้องแมว แล้วก็อีกคนนึงครับ คงจะตั้งชื่อว่าเจ้าของช่อง หรือจะเรียกชื่อจริงของผมแทน หรือว่าชื่อเล่นของผมแทนก็ได้ แต่ความจริงชื่อเล่นกับชื่อจริงก็อันเดียวกันนั่นแหละของผม งั้นก็ต่ออีกนิดนึง ไหนมีอะไรเพิ่ม ข้อสุดท้ายเมื่อไหร่ลุงตู่จะออกครับ
ปี
คิว แอนด์ เอ จากคุณมีอายูเซอากิสินะ คิว แอนด์ เอ คุณแมวคิดว่าใครน่ากลัวที่สุดในดิสของคุณแมว อืม ผมว่านะ ไม่มีใครน่ากลัวที่สุด เพราะว่าผมไม่กลัวใครหรอก <laughs> ความจริงก็กลัวอยู่คนหนึ่งนะ แต่ไม่บอกดีกว่า แล้วคุณแมวมีแผนอะไรต่อจากนี้ อ๋อ ผมมีแผนที่จะ cover ช่องครับ ก็คนที่ผมอยาก cover ช่องตอนนี้ก็คือ คุณจิ้งจอกเจ้าเร่นั่นไงครับ แต่ว่าเขายังไม่มี Discord ก็ต้องรอให้เขามี Discord ก่อน แล้วสนใจเลี้ยงข้าวหนูไหม ดูที่กระเป๋าตังค์ผมนะครับ มันว่างเปล่า ก็คือไม่มีตังค์ ขนาดตัวเองยังแดกมาม่าอยู่เลย
ปี
คิว แอนด์ เอ จากคนต่อไป จากคุณพิทักษ์รักษา คิว แอนด์ เอ ทำไมต้อง คิว แอนด์ เอ ทำไมไม่ เอ แอนด์ คิว หรือไม่ก็ แป๊บนึงนะ and เอ คิว หรือจะ and คิว เอ แล้วทำไมในกลุ่ม Discord คุณแมวมีแต่คนใจเกเร เพราะว่าความเป็นชายชาตรีที่ขอขึ้นในกายฉันยังไงล่ะ เดี๋ยวนะ
ปี
นั้นคนต่อไป จากคุณ ซี อาร์ ที ที วี สินะ โอเค คิว แอนด์ เอ ผมรอไหมครับ อืม นายนะรอมากเลยนะ แต่ว่านายนะไม่รอเท่าใจของฉันหรอกนะ หนึ่งดอก ไม่อะ มุกนี้ได้หรือเปล่า ไม่น่าได้นะ
ปี
คนต่อไป เอาคนเดิมดีกว่า พิทักษ์รักษา คิว แอนด์ เอ คุณแมวเป็นเกย์ป่ะครับ ไม่ แล้วผมเป็นคนดีใช่ไหม อืม ขอใช้สมอง สี่หมื่นแปดพัน แปดพัน เซลล์อีกรอบหนึ่งแป๊บ เออ ไม่รู้ ตอบไม่รู้แล้วกัน <laughs> โอเค ก็แปลว่าหวังว่าการ คิว แอนด์ เอ ครั้งนี้จะทำให้ทุกคนนั้นรู้จักผมได้มากขึ้น งั้นก็ ซีทุกคนนะครับ รักทุกคนนะครับ